สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ งานช้างแน่นอน ดิวอริสราแย้มแพลนวิวาห์เพราะอะไรไม่แต่งที่ไทย สวมแหวนขอแต่งงานกันไปแล้วสำหรับคู่รักคนดัง ดาราสาวหน้าเป๊ะ ดิวอริสรา กับหวานใจดีกรีนักธุรกิจชาวไต้หวัน เซบาสเตียนลี ที่ตอนนี้มีโมเมนต์หวานๆให้ได้เห็นกันตลอดล่าสุดในรายการสับปากหวานเจี๊ยบ สาวดิวก็ได้อัปเดตแพลนแต่งงานกันสักนิด พร้อมกับเล่าที่มาเรื่องแหวนของฝ่ายชาย ถึงขั้นปิดห้องประชุมในโรงแรม คุยกันจริงจังเลยทีเดียว ซึ่งในวันแต่งงานจริงๆ คงใช้อีกวง ซึ่งแหวนที่ถูกขอแต่งงานที่ดูไบ เป็นแบรนด์ดังซึ่งมีขนาดแหวนเกือบ 5 กะรัต ราคาเกือบ 10 ล้าน ส่วนงานแต่งจะไม่จัดที่เมืองไทย แต่จะไปจัดที่ไต้หวัน บ้านเกิดของฝ่ายชาย และอีกหนึ่งประเทศฝ่ายชายมีอยู่ในใจ รอเซอร์ไพรส์ ถ้าถามหาเหตุผลเพราะอะไรถึงไม่แต่งที่ไทย ก็ได้คำตอบว่า เพราะเซบาสเตียนมีความฝันในการแต่งงานแบบสวยหรูมาก จึงทำตามความฝันของฝ่ายชาย ส่วนดิวนั้นชีวิตนี้ไม่เคยคิดถึงการแต่งงานเลย ไม่เคยดูชุดเจ้าสาวด้วย ซึ่งทางครอบครัวของฝ่ายชายนั้นดีใจกันมากๆ เอาจริงๆตอนนี้เขาคงจะดีใจมากกว่าดิว ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปชมรายการแบบเต็มๆได้ในรายการสับปากหวานเจี๊ยบทางช่อง YouTube นะคะ ทางทีมงานของเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ .com รายการสับปากหวานเจี๊ยบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ